สถาบันครอบครัวถือเป็นพื้นฐานของสังคมของเรามาอย่างยาวนาน แต่ยังไงก็ตามเราก็มักจะเห็นการกระทำความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ สมาชิกในครอบครัวเองก็ไม่กล้าที่จะออกมาเรียกร้องเพื่อปกป้องและรักษาสิทธิ์ของตน เพราะไม่ต้องการที่จะให้สมาชิกในครอบครัวต้องถูกดำเนินคดีหรือได้รับโทษทางอาญา พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว กฎหมายฉบับนี้เจตนารมณ์เพียงเพื่อต้องการที่จะระงับยับยั้งการกระทำความรุนแรงในครอบครัว และต้องการที่จะปรับพฤติกรรมของผู้กระทำความรุนแรง ไม่ได้ต้องการที่จะนำผู้กระทำความผิดนั้นมาให้ได้รับโทษทางอาญาอย่างเด็ดขาดเหมือนเช่น การกระทำความผิดทางอาญาทั่วไปแต่อย่างใด กฎหมายจะตีความความหมายของบุคคลในครอบครัวเอาไว้ค่อนข้างกว้าง นอกจากคู่สมรสที่จดทะเบียนกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ยังหมายถึงบุคคลที่อยู่กินกันโดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส หรือเป็นคู่สมรสเดิม หรือแม้แต่พ่อแม่ญาติพี่น้องที่อยู่ร่วมชายคาเดียวกัน และมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน และการกระทำความรุนแรงนั้นไม่เพียงแต่เป็นการทำร้ายร่างกายให้ได้รับบาดเจ็บเท่านั้น การพูดจาดูหมิ่น การทำให้อับอาย การกักขังข่มขู่ หรือแม้แต่การทอดทิ้งไม่เหลียวแล ล้วนแต่เป็นการกระทำที่เข้าข่ายลักษณะการกระทำความรุนแรงในครอบครัวทั้งสิ้น บุคคลภายนอกหากพบเห็นการกระทำดังกล่าว ท่านจะต้องแจ้งข้อมูลดังกล่าวให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ เนื่องจากกฎหมายฉบับนี้กำหนดไว้โดยชัดแจ้งว่าเป็นหน้าที่ที่ท่านจะต้องแจ้ง ไม่ว่าท่านจะเดินเข้าไปแจ้งยังหน่วยงานด้วยตนเอง โทรศัพท์ หรือแจ้งผ่านทางสื่อโซเชียลก็ตาม ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวว่าจะถูกดำเนินคดีไม่ว่าจะทางแพ่งทางอาญาหรือทางปกครองเด็ดขาด เนื่องจากว่ากฎหมายฉบับนี้ได้คุ้มครองสิทธิ์ของผู้แจ้งเอาไว้ เมื่อทุกอย่างเข้าสู่ระบบแล้ว ตัวผู้กระทำความผิดจะมีการได้รับการบำบัด การอบรมเพื่อปรับเปลี่ยนนิสัยให้ลดการใช้ความรุนแรงลง เพื่อที่จะให้ผู้กระทำความผิดนั้นได้กลับคืนสู่ครอบครัวและสังคม เพราะครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอาจไม่ใช่ครอบครัวที่ปราศจากปัญหาเสมอไป แต่หมายถึงครอบครัวที่สมาชิกในครอบครัวสามารถที่จะเผชิญปัญหาร่วมกัน รับมือในการแก้ปัญหาร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้สามารถมีชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกต่อไปค่ะ